ห้าห้าหกสี่เบิ่งดูชัดเจนดีหลีเด้
ตัวใด
เจ็ดหกสี่
เจ็ดหกสี่
แม่น
อีหลี
อีหลี
อย่าตัวผมเด้
บ่ตัว เบิ่งดู
เลขห้า ห้าชัด
เห็นบ่พุ่นห้า ตัวนี้ตัวนี้เป็นเจ็ดนี่ เห็นบ่เจ็ดนั่นหกนั่นสี่เห็นบ่
แมน หาสี่สิมาเด้อมาลางโบมาลางก็มาบนน่ะ
เออ งามอยู่ดิ
เลข เจ็ดก็ได้หาก็ได้ได้นี่
แม่น
อันนี้ครับคุณพ่อท่านเห็นนะครับ เจ็ดห้าสี่เจ็ดหกสี่
นี่ตัวพี่ นี่ตัวพี่ค่อยคักของเห็น
อืม
ห้า หกสี่ก็เป็นได้แต่ว่าตัวนี้เบิ่งนึงคือเจ็ด ก็เบิ่งขอดใต้นี่เป็นเจ็ดนี่แต่ว่าเบิ่งขอดทางเทิงนี่มันเป็นห้า หกสี่ แม่นบ่ซั่น
อืม
เห็นว่ามันชัดเจนนี่เด้
หาชัดแห้ง
แม่นบ่ซั่น หรือจะเป็นเจ็ดก็ได้หรือเป็นห้าก็ได้ห้าหกสี่เนี่ยหกสี่
ครับ
บ่แน่นะ
อืม
เห็นว่ามันชัดเจนอยู่เด้
ห้าหกสี่ห้าเจ็ดสี่
บางเทื่อ แม่น แม่น เป็นจังได๋ค่อยให้ได้มาส่องตรงนี้หั้นนะ
อืม
ทั้งที่ว่าของบ่อึดบ่อยากนี่ตัวนี้แม่น
คิดว่าอยากมาส่องไปติ
แม่นคือคืออยากให้มาส่องตัวนี้ หรือเพิ่นจะให้ตัวนี้
โอ้แต่ก่อนก็มีคนมาขอดูเลยครับนี่เพิ่นมามาเอาอยู่แมน
ต้นเนี่ย แต่ว่าห้อยถากก็มีอยู่นะเห็นบ่
นี่นี่มื้อนั้นผมมาเพิ่นเพิ่นมาเอาอยู่นี่แหละครับ
ที่
เอาต้นนี่แหละนี่เพิ่นปูสาดเอาบนนี้เลย
นั่น
โอ้ต้นมะขามเนี่ยอายุหลายร้อยปีนะครับมะขามยักษ์
หลายปีแล้วมันมา
โอ
จน้ จนโป่งหุ่มหมด นี่บ่แม่นน้อยร้อยปีเด้อนี่ สองร้อยปีสิอยู่บ่เนี่ย
ละ มะขามยักษ์นะครับ
พ่อยังบ่เคยเห็นจักเทื่อเด้อต้นขามใหญ่ปานนี้
เอาแป้งทาเบิ่ง บ่มีแป้ง นะครับเห็นคุณพ่อท่านเห็น ห้าหกสี่ห้าเจ็ดสี่นะครับ
เป็นไปได้เด้อ
ห้าหกสี่
เลขมันบ่ไปไสแล้วมันกลับคนวนไปวนมาอยู่พ่อบัดนี้น่ะ
เลขมันอยู่กันแถวนี้แหละเนาะ
เออมันบ่อยู่มันบ่ไปไส ติดห้าติดหกติดเจ็ดติดแปดจังเนี่ยบ่ไปติดแนวอื่นน่ะ เก้าก็ส่วนหน่อยเห็นบ่ ติดห้าติดหกติดเจ็ดติดแปดอยู่เนี่ยติดสี่เนี่ย สี่ห้าหก ติดห้าติดสี่ติดหกติดเจ็ดติดแปด ห้าตัวนี่วกไปวกมาวกมาวกไป
หา หาเจ็ดสี่เหรอครับหาเจ็ดสี่
ห้าเจ็ดสี่ยังวะ
หาเจ็ดสี่หาหกสี่เหรอ
เออแม่นบ่ห้าเจ็ดสี่
แมน มือกระสันเนาะ ต้นมะขามต้นนี้มีคนมาขอบ่อยนะครับบางทีก็มีร่างทรงมามาขอนะครับผมเคยมาเจออยู่นะครับ
อืม
เคยมาเจอหลายครั้งอยู่ ห้าเจ็ดสี่ห้าเจ็ดสี่ต้นมะขามยักษ์ห้าเจ็ดสี่ ห้าเจ็ดสี่ห้าหกสี่ห้าหกนี่ก็ ตัวนี้ก็เป็นตะยานได้ผมว่า
ถ้าพวกนั้นก็ย่างกายเวินๆเนาะพ่อก็ย่างกายกลับขึ้นมาเดี๋ยวค่อยมา
ห้าเจ็ดสี่
มาเออเพิ่นจะคืออยากให้เบิ่งคิดว่านี่ นี่แหละคันเป็นก็เป็นแม่นหั่นน่ะมันจะเดี๋ยวเห็นหม่องคงอยู่
ห้าเจ็ดสี่ห้าหกสี่นะครับต้นมะขาม
เออ
อันนี้เป็นความเชื่อส่วนบุคคลนะครับท่านที่เข้ามารับชมนะครับอันนี้เราให้เป็นแนวทางนะครับเป็นความเชื่อนะครับคุณพ่อท่านก็เป็น
ชัดเจนมากเลยล่ะ
คนหนึ่งที่ชอบเสี่ยงโชคนะครับ ห้าเจ็ดสี่ห้าหกสี่
อืม พี่มาเบิ่งพี่ ลงมาเบิ่งพี่ลงมาเบิ่งพี่
ห้าเจ็ดสี่ห้าหกสี่ ถ้าใครเห็นเป็นตัวไหนก็ลองนำไปลุ้นไปเสี่ยงดูนะครับ
เบิ่งรอบต้นยังบ่พอเนาะ
เดี๋ยวเรามาดู
บ่มีเลยเห็นมันบ่มี มีหม่องเดียวที่เห็นชัดเจนมากเนาะ
ลองดูนะครับท่านใดเห็นเป็นตัวไหนนะครับเพราะท่านเห็นห้าเจ็ดสี่ห้าหกสี่นะครับ
ยัง เห็นบ่สามตัวบางไงเบอเลยว่าเธอ นี่สามหกห้าตัวน้อยๆเพื่อนนะ พี่ห้าศูนย์พี่
อ่า
สามหกห้าศูนย์ เห็นบ่
<laughs>
โอ้เลขจะได้สี่ตัว
ตอนเราเห็นทีแรกเห็นห้าเจ็ดสี่เด้เนาะ
หาเจ็ดสี่
เออห้าเจ็ดสี่ ชัดเจนหลายห้าเจ็ดสี่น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 ี่เออภาพใหญ่นี่เห็นบ่เนี่ย เนี่ย
เขามาดูอยู่ได้ต้นมะขามต้นนี้
คือมั่วบ่
ห้าเจ็ดสี่นะครับห้าเจ็ดสี่ห้าเจ็ดสี่ห้าหกสี่
อืม
โอ
ห้าหก
้ห้าหก หกห้าศูนย์ สามหกห้าศูนย์เลขสี่ตัวตัวนี้
สามหกห้าศูนย์
เออเลขสี่ตัวบักยังไงเลย เบิ้งดีๆนี่ เบิ้งตัวนี้มันเห็นเลยว่าสิบอกว่าบ่ตัวเลย
เอาใครตัวใครนะครับเดี๋ยวก็ดูนะครับใครตัวใคร อันนี้เป็นแนวทางนะครับผมย้ำนะครับเป็นความเชื่อส่วนบุคคลนะครับ ไม่ใช่ว่าเรามาเราบอกห้าหกสี่จะออกห้าห้าเจ็ดจะออกก็ เราเป็นแค่แนวทางนะครับเราย้ำนะครับ ตอนนี้ก็ได้มีการส่องนะครับคุณพ่อท่านเดินทางมาไกลนะครับ วันนี้เดินทางมาแต่จังหวัดใดครับ
จากอุดรครับ
มาแต่อุดรเนาะ
แมน
มา
ไลฟ์สด
หาโชคโดยเฉพาะ
ไลฟ์สดสบ
มาหาโชคโดยเฉพาะ
หาโชคโดยเฉพาะ
มากับสำลีนี่แหละครับ
อืมอืม ยุ่งกะกัด
โอ้
พูดนะเลขห้า คันเบิ่งหน้าเทิงเป็นเป็นห้าแต่ว่าเบิ่งหน้าใต้เป็นเจ็ด โอ้ยเจ็ดหกสี่ละสำลี ครับ
นี่แม่หาศูนย์นี่แม่
หืม ศูนย์แต่ว่าตัวนั้นมันคือศูนย์คือศูนย์ห้าคือห้าแปดก็เป็น
นี่แม่ โอ้มันคือมัวจังสิ
นี่
อะไรดอก
ตัว
อ่ะ
ตัวมันคือครับ
ศูนย์คือคักเอาตัวใดคือคักมาตัวนี้
ไม่ต้องท่าไม่ต้องท่าแม่ชัดแล้ว ต้นมะขามที่ให้โชคจริงๆนะ
ไปบ้านยายหล่อนเยอะ
แล้วเบิ่งนู้นนี่ชัด
ไปเบิ่งดู
ที่สุด
จะเอาที่ทายุนด้วยเพราะว่า
เออที่ทายุงนะไม่เอามา
ยุ่งหลาย
ที่มันเป็นก่อนสีชมพูอะ
มันจะต้องเป็นเจ็ด
ไม่กล่องขวดสีเขียวๆอ่ะ
ห้าหกเจ็ดไปดิ
ที่ฉีดแล้วยุงไม่กัด
ยังจะมีแต่หาแท้
อืม
ลืมเอา
เอานั่นเจ็ดหกสี่วะ
เดี๋ยวหมู่เพิ่นมาแต่ไสกัน
หน้าได้ไหมอ่ะ
เอาเอาไปจับของมัน
เอา
เอาขึ้นเลยนะโอ้ถ่ายรูป
เจ็ดหกสี่
ห้าเจ็ดบ่เดี๋ยวนี้
เอาหาก็ได้
อ่านี่มันคือเลขหาชัดเลย
แม่นทั้งเครื่องหาแต่ว่าทั้งใต้นี่มันเป็นเจ็ดนี่
อืม
กันตัดปลายหางตัวนั้นมันเจ็ดนี่หกนอนลองงองอยู่แม่นบ่นี่หกนี่สี่แม่นบ่นี่
อืม
มันเจ็ดหกสี่นี่
คือกันเลยมันก็ไม่ทายอยู่
มันกลับไปกลับมาอยู่พอปานนี้ละเลขหั่นน่ะมันบ่ไปไสดอก
อืม เจ็ดหกสี่ห้าหกสี่
เออ แม่น
เจ็ดหกสี่ห้าหกสี่
โอ้
ถูกต้อง
อืม
แต่ว่าเบิ่งตัวนี้เบิ่งคือห้าแปด เออนี่นี่
ห้าแปด
เนาะ
เออคือห้าแปด
หาตอนนั้นเราเห็นหา
โอ้ อุ้ยอุ้ย
แม่นบ่
กับสองหาแค่นั้นล่ะ
เห็นชัดเลยนะนะ
ชัดเจนจังวะ
ห้าแปดกับสองหา
ไกลๆเลย
ขนาดไหนผมยัน
สี่หา
แม่นบ่
เลขสองแปดสิออกอีดีเลยเธอเบิ่งโลด
เออสองแปด
เอ้าเลขแปดนี่
แปดกับกับหา
ยันแปด
น่ากลัวนะ
เนี่ย
เออ
โอ้เนาะเลขแปดเลขห้านะฮะ
โอ้
เลขเก่า
ที่เสียงเซียมซี่เลยก็ได้สองแปด
เนี่ยตัวมันสัตว์ผักสัตว์เนี่ยตัวนี่ ห้าแปดนี่ห้าเก้าแล้วเนี่ยไปนี่
เอา
อืม
แม่นบ่
อืม
พุ่นน่ะ ชัด
เอาตัวเดียวเอาตัวเดียวเอาสองตัวเอาสองตัว
สองตัวนี่
มองต้น
เจ็ดหกสี่แล้วก็ห้าแปดห้าเก้าเอาห้าเก้าห้าแปดห้าเก้าเอา
เอาสอง
เอา
เจ็ดหกสี่ห้าแปดห้าเก้า
อ๋อ
บอกเบิ่งสองตัว
ตามขึ้นไงผิดปกติแท้ท่านเลยเลาะเบิ่งเห็นบ่พอตะเลาะเหลียวเบิ่งบ่ทันได้ทายซ้ำเหลียวเห็นเลย
นี่นะ
พี
โอ้
เออมันเหลียว
่
เลขเปียก
เห็นเลยเห็นบ่เพิ่นสิให้
อยู่พี่
อืม
เอาเจเห็นตัวไหนเอาเอา
โชคให้ลาภ ได้มากินมาทานหม่องนี้บ่ซั่นเด้
เอา
มาไกลปานนี้เนาะ
มาไกลปานนี้เพิ่นโปรดเพิ่นผายซั่นนี่คันแม่น
อืม
มามาเหลียวเห็นโลดเนาะ
อืม
อืม
แต่ว่าก็ห้าแปดนี่ชัด ห้าแปดห้าเก้า
แม่น
ห้าเจ็ดนี่ก็ชัดแต่สี่บ่ห้าเจ็ดห้าเจ็ดนี่ชัด
เผลอๆบ่ได้กลับพร้อม ห้าแปดห้าเก้าเผลอๆบ่ได้กลับซ้ำ
เห็นอยู่หมองใด นี่นะ
แม่
อืมบ่ได้กลับเลย
นี่นะ
เพิ่นเลี้ยงให้ตามแบบ
ห้าเจ็ดแปด
นั่น
หาเจ็ดแปด
นั่นเห็นบ่อ่า
เออ ห้าเจ็ดแปด
เห็น
อืม
โอ้
บ่แต่ขนาดเจ้าเบิ่งอยู่เจ้ายังแม่นบ่แม่เจ้าว่าน่ะ
อืม
นี่นะห้านี่เจ็ดนี่แปด
เอาเอา
อัน
ไหนดูหน่อยสิ
โอเคนะครับ ท่านที่เข้ามารับชมนะครับเจ็ดหกสี่นะครับเจ็ดหกสี่ห้าแปดเจ็ดแปดนะครับ ตัวเลขที่เห็นกันนะครับ แล้วก็มีห้าสองนะครับ อยู่ที่ต้นมะขามใหญ่นะครับเจ็ดหกสี่ เจ็ดหกสี่เจ็ดห้าแปดเจ็ดแปดเจ็ดหกสี่เจ็ดห้าแปดเจ็ดแปดนะครับ และก็ห้าสองนะครับ เราก็เป็นแค่แนวทางนะครับขอให้ทุกท่านโชคดีนะครับ หรือท่านอื่นจะเห็นเป็นตัวไหนก็ลองนำไปลุ้นไปเสี่ยงนะครับ สวัสดีครับ